ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่ โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมปีสีอายขอฝาก
สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน APG มาแล้วจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของบอสโจนะคะ เว้าเรื่องราวของบอสโจที่มาอุดรนะคะ ที่ได้มาพบมาพ้อกันนะคะ แอดเพ็ญก็รอคอย ก็คือวันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 เพิ่นมาอุดรนะคะ ซึ่งก็บ่ได้อยู่ไกลกับบ้านแอดเพ็ญปานใดนะคะ ได้มาเบิ่งการแสดงอยู่หน้าเวทีนะคะ จะมาเว้าถึงเรื่องว่าบอสโจเพิ่นขึ้นทำการแสดง หลังจากไปอัดบันทึกเสียงให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง คือเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยนะคะ กับบอสโจก็ได้ทำการแสดง แต่ว่าสิขึ้นการทำการแสดงก่อนลูก บอกเลยว่าเป็นเรื่องราวของความอลังการสุดๆ เรื่องราวของหน้าเวที ท่านใดที่ไปชมไลฟ์สดได้ เอ้ย ไปชมสดๆ หน้าเวทีได้ไปเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอย่าไปสวยหลาย แอดเพ็ญไปช้า เพราะแอดเพ็ญเฮ็ดงานแล้วช้านะคะ ก็เลยเฮ็ดให้บ่ได้อยู่ใกล้เวที ก็เลยเฮ็ดให้เห็นบ่ชัด แอดเพ็ญก็ถ่ายมาให้เบิ่งได้ส่ำนี้ล่ะ นี่คือผลงานของแอดเพ็ญ แอดเพ็ญไปถ่ายหน้าเวทีได้ประมาณนี้แหละพี่น้องนะ ก็อยากให้หลายผู้หลายคนได้ไปสัมผัสหน้าเวที แสงสีเสียงอลังการสุดๆ ไปมื้อ บอกเลยว่าไปชมนี่ เอาแค่ว่าได้ยินเสียงก็คุ้มแล้ว บอกเลยว่า อุ้ย อลังการ แดนเซอร์นี่บอกเลยว่าแล่นขึ้นแล่นลงสวนกันแบบชนิดว่าเป็นร้อยๆ ในแต่ละเพลงน่ะเนาะ แอดเพ็ญก็ย่างเที่ยวเข้าเที่ยวออกไป ย่างไปหลังบ้านดูๆ หลังฮ้านดูๆ เพื่อไปจอบเบิ่งว่าอีหล่าน้อยมาแล้วไป บอกเลยว่าแดนเซอร์เพิ่นก็แล่นขึ้นแล่นลง ก็เกรงใจเพิ่น ย้านเพิ่นตำก็เพราะเพิ่นฟ้าวเนาะพี่น้องเนาะ ให้บอกว่าก็บ่อยากไปรบกวนหลังเวทีเพิ่น ก็บ่เข้าไปอีกนะคะ รอจนอีหล่าน้อยแสดงเสร็จ แต่ว่ามาเบิ่งช่วงการแสดงของบอสโจบัดนี้ เทิงแต่อีโตนศิลปินเนาะ บอสโจเพิ่นก็คือศิลปินผู้หนึ่ง แถมเป็นหัวหน้าวงพร้อม เพิ่นออกมาร้องเพลงบอกเลยว่า โอ้ย เพิ่นมีมนต์ขลังคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย ออกมานี่บอกเลยว่า FC นี่บอกเลยว่ากระหึ่ม บอสโจมีสุ้มเสียงเป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันกับอีหล่าน้อย บอสโจฮ้องบอกเลยว่าเป็นเสียงที่ได้มาตรฐาน ฟังยามใดก็ม่วนยามนั้นพี่น้อง แอดเพ็ญก็ถ่ายมาให้เบิ่งพอมิดแหมวคือกันนั่นล่ะ แต่มื้อนั้นเป็นตาสิโตนบอสโจ แมงเข้าคอลาวแหมพี่น้อง แมงหมากพริกแหม แมงมันมาตอมไฟแหมพี่น้อง บอกแล้วมันเป็นแมงบักพริก แมงพิษนี่มันสิแสบพร้อมเด้เนาะพี่น้องเนาะ เข้าคอบอสโจ ไปบ่เป็นเลยบอสโจ ซาวน้ำซาวใน ผู้ดูแลก็แม่นป๋าหมดพี่น้อง เพิ่นก็ส่งน้ำให้แหน่ ฮ้องกระท่อนกระแท่น ทันโดนมันก็สิบ่ทันออกเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าสปิริตผู้นำ สปิริตนักแสดงของบอสโจสุดยอด เดินหน้าได้แบบสุดๆ แต่บอสโจก็ขึ้นไปแก้ตัวไปแถมในช่วงแมวล่าอยู่ ช่วงแสดง เพิ่นไปตื่มเพลงของเพิ่นอีก คือเพลงจบแบบบ่เท่อีก แอดเพ็ญหังบ่ได้ถ่ายมาเนาะพี่น้องเนาะ บอสโจก็ฮ้องไปทั้งหมดสามเพลงนะ แอดเพ็ญก็นำมาฝากมาต้อนบ้าง ก็เบิ่งภาพกันไปนะคะ ให้ได้ยินเสียงนำแน่เนาะ เอา นี่คือเรื่องราวของไปเบิ่งบอสโจแสดง ไปเบิ่งอีหล่าน้อยแสดง อุ้ย เต็มอิ่มพี่น้อง เต็มอิ่ม ยิ่งบอกเลยว่ามื้อนั้นเป็นงานฟรี คนหลายกว่าปกติ หลายบักคัก หลายคักหลายแน่เนาะพี่น้อง นี่มันเป็นเรื่องจริงเลยทีเดียว แอดเพ็ญการันตีแบบนี้เลยเนาะ ว่ามันใช่ ไปเบิ่งหน้าเวทีเด้อพี่น้องเด้อ หากว่าท่านใดที่มีโอกาสได้ แต่เพิ่นบอกว่าถ้าเพิ่นประกาศว่าสิไปใกล้บ้านเจ้าของแล้วเนี่ย ถ้าไปได้ไป ไปเบิ่งเลยพี่น้อง แล้วก็รับรองว่าบ่มีการตีกันพร้อม เพราะว่าเจ้าภาพเพิ่นสิประกาศเลยว่าถ้ามีการตีกันนี่ ค่าจ้างหมอลำนี่รับผิดชอบให้เพิ่นเลย แล้วมื้อนั้นเพิ่นประกาศว่าเพิ่นทวีคูณเลย เพิ่นบอกว่าให้รับผิดชอบให้เพิ่น 600,000 บ่มีผู้กล้าตีกันเลยพี่น้อง คาดว่าก็จะเป็นจั่งซี้ทุกเวที แม่นบ่คะ มั่นใจได้เลยว่าบ่มีผู้กล้าตีกัน ฝ่ายปกครองเพิ่นก็มาอยู่ห้อมล้อมเต็มให้ความอบอุ่น บอกเลยว่าบ่มีปัญหาใดๆ นะ ซึ่งเป็นสิ่งที่แอดเพ็ญกังวลมาโดยตลอด ตลอดชีวิตบ่เคยไปเบิ่งหมอลำจักเทื่อ ก็เพิ่งมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ เป็นครั้งที่สามพี่น้อง ประสบการณ์อาจจะยังบ่มีด้านหน้าเวที การไปเบิ่งเป็นจั่งใดยังไง หรือแม้แต่การไปถ่ายทำหน้าเวทีสิไปถ่ายจั่งใดยังไง เดี๋ยวประสบการณ์สิค่อยหลายขึ้นดอกเนาะพี่น้องเนาะ มารอบหน้าแอดเพ็ญก็สิเฮ็ดไปถ่ายนั่นนี่มาให้เบิ่งหลายกว่านี้อยู่ สำหรับมื้อคืนนี้ คืนของการมาอุดรครั้งที่สามของแอดเพ็ญก็ได้ฝากต้อนกันประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กับอีหล่าน้อย เป็นกำลังใจให้กับบอสโจคือเก่า เชียร์คือเก่าในฐานะ FC แล้วก็ขอบบุญขอบคุณสำหรับการที่เฮ็ดให้แอดเพ็ญได้เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว เพราะแอดเพ็ญมาขอเกาะกระแสลูกนี่ล่ะ จนเกิดความฮักความแพง กลายเป็นความฮักความแพง แล้วก็จะฮักแพงน้องตลอดไป และที่สำคัญแอดเพ็ญสร้างรายได้ผ่านแล้วพร้อม แอดเพ่นก็เว้าเสมอว่าแอดเพ่นจะนำ 10% เงินก้อนแรกไปมอบให้กับอีหลาน้อย สแตนบายอยู่อุดรพี้ละพี่น้อง มื้อใดเพิ่นมาอุดรก็สิได้พบพ้อกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับท้ายนี้ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปของแอดเพ่นก็ขอให้กดไลค์กดติดตามให้กับแอดเพ่นแน่ฝากแชร์ไปนำแน่เด้อพี่น้องเด้อถ้าหากว่าแชร์ไปบอกต่อกันไปกับพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ คือชื่อลูกของแอดเพ่นก็สิติดสอยห้อยตามมาโลดดอกเนาะฝากแชร์ไปให้พี่ๆน้องๆนะคะแอดเพ่นขอ 10,000 Subscribe ก่อนตอนนี้ขาดอยู่พันกว่าคนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าท้ายคลิปแอดเพ่นก็ฝากคลิปบอสโจฝากช่องให้กับแอดเพ่นพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเชิญรับชมรับฟังเนาะพี่น้องเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะคะเข้ามาชมช่องของแอดเพ่นฝากติดตามเบิ่งคลิปย้อนหลังให้กับแอดเพ่นนำเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงสุขผู้สุขคนเด้อ
ค่ะเพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้ายก็ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาเห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะแม่นแล้วค่ะแม่น
โอ้นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตาม subscribe กระดิ่งปิ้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 งให้คุณแม่ได้ฮอด100,000 subscribe เร็วๆ